นะเดี๋ยววันส่งคลิปไป
เทสครับ ขวาก็ยกซ้ายก็ยกขวาก็ยกซ้ายก็ยก
อุ้ยนะรถมา
รถมา
ต่อ อือหือ อุ้ยออกดีอะ
มีหน้าเหินนิดนึง
ซ้ายขวาว่าง
หมายเลข 50% ครับ
อื้อหือ
โอ้ลมแรง
หูย ลมแรงมาก ตัดถนนพอดีเลย
รถมาไหม
ไม่มีครับผม โล่ง หน้าโล่งหลังโล่ง อือหือ
โอ้ย มือสั่นเลย
มือสั่น
โอ้ยลมมันแรงด้วย
ลมแรง ลมตัดถนนแล้ว
เดี๋ยว จะลงมาเช็คก่อนครับว่ามอเตอร์ร้อนหรือเปล่าครับ
ครับผม โคตรแป๊ด
เมื่อกี้ไม่ได้เปิดแฟลชเลยกลัว
อ๋อ
เพราะเราไม่ชินกับอาการเปิดแฟลชด้วยแล้วเราก็ยังไม่เก่งด้วย
ร้อนไหมเอ่ย
ไม่ร้อนไม่ร้อนแค่อุ่นพอแสดงว่าพอเล่นได้คือเราไม่ต้องไปกดมากไม่ต้องไปโหมมากนะ
อ๋อ อุ่น
พออุ่นครับ
ๆได้อยู่เช็คแบตครับ
แบตเนี่ยผมไม่ได้ชาร์จ 5,200 มาผมกลัวฝนตกผมก็เลยเอา 2,200 2ก้อน 2,200 2ก้อนครับแต่ว่าไม่ได้อันนั้นขนาดหรืออนุกรมนะครับ แค่ว่าให้น้ำหนักได้ CG อย่างเดียว อุ้ยแบตยังเหลือ 3.9 เลยครับ
<laughs> ยังเหลือยังเหลือ
ยังเหลือครับโอเคครับ
ครับผม
ถือว่าผ่านเนาะเดี๋ยว
โอเค
ท้องฟ้าดีๆไปเจอกันใหม่
ครับผม